สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องรัชนีแล้วนะคะ วันนี้เรา
การตรงนี้นะครับ
จะพูดไงล่ะ มีโอกาสเหรออ่ะวันนี้เราเดินทางมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดสำนักอัยการประจำศาลจังหวัดธัญบุรีนะคะ ก็มา มาทำอะไรนะ มาทำอะไรวันนี้
สวัสดีครับ มาร้องขอความเป็นธรรมครับ เพราะว่าเป็นคดีที่
เออ
เอ่อเราไม่ได้กระทำจริง ๆ อย่างที่ถูกกล่าวหา ถูกกล่าวหา
เป็นคดีที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจเนาะ
เราไม่ได้ตั้งใจได้อะไรนะครับเนาะ
อืม แค่เราสงสัยเราก็เลยถาม
สงสัยครับ
แค่นั้นเอง
ฮะถามอะไร
ถามตำรวจว่าจะเอาลุงพลไปไหน ก็สงสัยไง
อ่านะครับ ก็เลยโดนโดนมันโดนมันโดนข้อหาหนักเกินนะครับเลยมาร้องขอความเป็นธรรมครับ
อ่าประมาณนั้นนะคะ
เผื่อที่จะ มีอะไรนิดหน่อย
ตอน เราก็รอเนาะอ่ะไปดูบรรดา
อ่ะเดี๋ยวไปดู
บรรดากำลังใจของเรา
กำลังใจกำลังใจ
รู้สึกว่าจะมี เอ่อบรรดา YouTube แถวๆนี้ด้วยนะครับโอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะ มีคนส่องเยอะเอาวัดท่าไม้นี่คือใครเนาะใครใคร
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ใครเอ่ยโอ้ ใครอ่ะมาเดินอะไรเดิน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 
อ๋อนี่มี F
อ๋อ FC FC
โอ้ขอบคุณครับมีมานา
นี่ครับ FC
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่อ๋อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวพี่อ๋อมาด้วย
โอ้มาอะไรกันครับมีเยอะแยะเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แฟนแฟนกลับแต่ไม่เคยเม้นดูอย่างเดียว
โอ้ครับครับ
อ๋อแฟนขับมาแฟนขับมา
แล้วพี่อิสระไปไหนแล้วเห็นพี่อิสระมา
มาอีพี่สลับไปไหน
ผมไปก่อนครับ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 ผม
จ้าโอเคเอาระวังรถเด้อระวังมอไซค์มอไซค์
อ๋อหลบหลบรถหน่อยเลยหลบรถหน่อยอันนั้นพี่ออกมาแล้วพี่ออกมา อันนี้คือเอกสารไม่ครบหรือยังไงทำไมรีบออกมาแท้
ฮะอ๋อ
รอค่ะรอ
รอเจ้าหน้าที่ยังไม่มาครับเจ้าของคดียังไม่มา
อ๋อ เจ้าของคดียังไม่มาครับ อ่าก็ไม่เป็นไรแล้วพี่ออกกินข้าวยังกินข้าวก่อนแม่
กินแล้วครับกินแล้ว
อ๋อ
กินอาหารนั่นแหละครับ ที่โรงแรม
อ๋อกินอ๋อเขากินโรงแรม
ครับ
นะครับล่าสุดตอนนี้พี่อ๋อก็ออกมาแล้วนะครับผม
ครับ
ออกมาแล้วเลยเหรอ
ก็ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าไป
เดี๋ยว อะไรนะเอาตอน
<laughs> ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้า
เมื่อกี้เข้าไปข้างในประตูเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าสำนักงานนะ
มา มาถึงกันกี่โมงครับนี่
มาแต่เช้านะครับ
โอ
ก่อนแปด้โมงค่ะ
ก่อนแปดโมง
อืมต้องขึ้นก่อนครับ
แปดโมงเรายังกินข้าวอยู่ที่
เดี๋ยวไม่ทันครับ
ต้องขึ้นก่อนใช่ไหมครับ
โรงแรมอยู่เลย
ตอนมาถึงนะ
อ่ะขอบคุณมากครับที่มาให้เป็นกำลังใจกันนะครับนี่ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะครับเนี่ย
ครับผม เฮ้ย ไม่มีวันสุดท้าย วันนี้
วันนี้นะเพราะวันนี้เราจะเดินทางกลับกกอกกันนะครับ
วันนี้วันเดียว เออวันนี้หลายวัน
วันวันนี้วันเดียวแล้วจะไม่มีอีกเลยเออ
ไม่มีครับไม่มีอีกเลยครับไม่มีอีกเลยครับเอา
เออ
เพราะว่า
ขอบคุณมากขอบคุณพี่ชาญมากครับขอบคุณพี่ชาญมีอะไร
ลงกัน
อ๋ออย่าให้ยื่นฟ้องเนาะ
จะให้กำลังใจพี่ไหม
เอ่อนะครับผมกินข้าวเยอะ
โอ้มีอะไรไปฝากไหม
เออกาแฟโอเลี้ยงมา
มีอะไร ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวพี่ชาลีนะ
อันนี้คือคือเรายังรอ
ฮะ
เจอเจอกันสามครั้งนี่ใช่ไหม
สามครั้งแล้วนะครับ
อ๋อสามครั้งแล้ว
โอ้โห
ครั้งแล้ว
โจครับครับ
ที่ที่ว่าไปเอาพระพุทธรูป
อืม
อ๋อที่เรา
อืม
ที่ปากเกร็ดนะ
อ๋อครับครับผมครับผมพี่ตลาดสวัสดีครับ
นี่พี่สลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือตอนนี้เรารออะไรครับพี่
รอเจ้าหน้าที่แล้วก็เอ่อ
รอรอเจ้าหน้าที่
แล้วพี่
รอพี่อ่าผู้ใหญ่ใจดี
เขาจะเลื่อนอีกไหม
ไม่อยากให้เลื่อนอะอยากให้จบวันนี้เลย
ไม่ใช่จบวันนี้
อยากให้จบวันนี้เราจะไม่ต้องมาอีกที่นี่
อ่า ถ้ายังอยู่ ถ้ายัง ไม่รู้เลยเดี๋ยวรอดูรอดูอัยการเขาจะเอาไงต่อ เราก็ยื่นยื่นขอความเป็นธรรมไปก่อน
อืม แต่ อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
อืม ก็
ยืนรับ
ทนาย
เมื่อวานก็ว่าจะมาหลายคนเนาะแต่ว่าพี่ปู่มณีก็ว่าจะมา
อืม
ตีรถกลับไปเลยเนาะ
ใช่เขาเสียความรู้สึก
แต่ความรู้อ่า
แต่
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเรามาไง
อ่าไม่พูดไม่พูดอ่า
ครับผมอย่างรู้อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าเรามาตามนัดมาจริง
ใช่
มาก่อนนัด
นะ อันนัดมาแล้วนะ
อืม
ใช่นัด
นัดแล้วพอดี
เดี๋ยวก็ต้องรอ
นี่ก็รอเขาอยู่
รอพี่
อ้อม
พี่หลวงเฮ้ยพี่พี่พี่อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ ยังเลยยังไม่ได้ยื่นเรื่องเลย
เพิ่งมาถึง
รอแป๊บนึง
เออเขาบอกว่ามีไม้ใหญ่แย่รอดแล้ว
เต็มรถเลย
เออ เออ ยังไม่ได้ยกใส่หัวเลย ยกใส่หัวดิ
เอ้ยยกใส่หัวด้วย ยกใส่หัวเลย
ผ้าเต็มกระเป๋าเลยอ่ะ
โอเค มาเต็มกระเป๋าเว้ยเออ
ทักไลน์แล้วนะครับ
ยังมา ยังมาไม่ถึง
ยังไม่ได้เข้าหาเลยเอาพี่อ้อมก่อน
อะไรนะ
ยังมาไม่ถึงเลย
ไลน์
คุณชื่อไหนคุณมีป่า
เออ
อ๋อไปตึกหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ตอนนี้พี่อ้อมก็มาแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเขาบอกว่าคุณเนตตี้มาบอกว่าต้องไปตึกหลัง
เดี๋ยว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 รอรอพี่เลก่อน
กำลังรอกำลังรอพี่อยู่
รอพี่เลก่อนรอพี่เลไม่อยากออกประสงค์ไม่ประสงค์ออกนาม
ก็น่าจะไปติดต่ออีกเอกสารเรียบร้อยนะ
อืม
แต่ว่าเอกสารน้องอ๋อน้องเก้า
กินเยอะ
ใช้ stop ไว้
นี่
ต่อเลย
ครับ
เลยอ่ะก็มา
พี่อ้อมสวัสดีครับพี่อ้อม
อ๋อสภาวันนี้เหรอ
โอ้พี่อ้อมมาครับพี่อ้อมมา
เอาพรุ่งนี้ก็พอดีก็แวะนี่
พี่อ้อมมีของ
ก็ทันนี่ก็คืนนี้ก็นอนแถวไหนทุกที่
มาให้ ถุงใหญ่มาก
ก็บ้านติดหลังคานี่อย่างน้อยก็นู่นแหละ
รอรอ
ไปไหมไปข้างในไหม
สี่ทุ่มนั่นแหละเหมือนเดิม
เออ เดี๋ยวถ้าถ่ายนี้มันจบก่อนค่อยไป
แล้วก็นอนคืนนึงก็ไปแต่เช้า
เดี๋ยวข้างในถ่ายเขาไม่ได้ ตกลงทำไมไม่ติดหลังคาหรือยังไม่ได้ติด
ยังไม่ได้ติดครับ
ยังยัง
ยังไม่ติดเสร็จเสร็จมัน
เสร็จนี้เสร็จแต่จากนี้ก็จะไปติดอ๋อ
ใช่
แสดงว่าเรากลับก่อนไง
ใช่
กลับก่อนแล้วเราไปแวะอีก
กัปตัน ตอนนี้ก็รออยู่นะ
พี่อ๋อเนี่ยเสร็จแล้วก็กลับวันนี้เลยใช่ไหมขึ้นขึ้นไปข้างบนเลยป่ะ
ครับผมกลับเลยครับ
อืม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 
อ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับที่ทุกกำลังใจที่มากันวันนี้เนาะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบก่อนนะคะเดี๋ยวรอก่อนเนาะรอเดินเข้าไป
เพื่อที่ความ พวกเรานะครับเนาะ.